สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้ไทยไดรฟ์วันนี้เราจะพาไปพบกับสุดยอดตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ที่ล้ำสมัย นั่นก็คือรถถังสกอร์เปียนรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและการออกแบบเพื่อให้สามารถรับมือกับสนามรบยุคใหม่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สกอร์เปียนเดิมเป็นรถถังเบาของอังกฤษที่พัฒนาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีจุดเด่นเรื่องน้ำหนักเบาความเร็วสูงและความคล่องตัวสูงมากจนถูกใช้งานในหลายประเทศรวมถึงไทยด้วย และในปี สองพันยี่สิบหก นี้สกอร์เปียนได้กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ที่แทบจะเรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติของรถถังเบาเลยก็ว่าได้ เพราะมันไม่ใช่แค่การอัปเกรดแต่มันคือการสร้างใหม่หมดทั้งระบบ โครงสร้างภายนอกของ Scorpion สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบด้วยวัสดุผสมพิเศษระหว่างเหล็กกล้าเกรดสูงกับวัสดุนาโนคอมโพสิต ซึ่งให้ความแข็งแกร่งมากขึ้นแต่ลดน้ำหนักลงอย่างมาก ทำให้รถถังคันนี้มีน้ำหนักเพียงประมาณ สิบเอ็ด ตันเท่านั้น ซึ่งเบากว่ารถถังทั่วไปมากแต่ยังสามารถทนการโจมตีจากอาวุธเบาและแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นที่สำคัญของสกอร์เปียนใหม่นี้คือระบบป้องกันแบบ Active Protection System หรือ เอ พี เอส ที่สามารถตรวจจับและทำลายจรวดต่อต้านรถถังที่พุ่งเข้ามาได้โดยอัตโนมัติภายในเสี้ยววินาที ซึ่งเทคโนโลยีนี้ปกติแล้วว่าจะพบในรถถังหลักราคาแพงเท่านั้น แต่ในรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้สกอร์เปียนก็มีติดตั้งมาให้แบบจัดเต็ม ด้านขุมพลังสกอร์เปียน สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ ขนาด หกจุดห้า ลิตรกำลังสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าที่จับคู่กับระบบส่งกำลังอัตโนมัติ หก สปีดทำให้รถสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความคล่องตัวสูงมากในพื้นที่ทุรกันดาร ทั้งในป่าภูเขาหรือพื้นที่ลาดชัน ช่วงล่างของสกอร์เปียนก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้รับการพัฒนาใหม่หมด โดยใช้ระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกที่สามารถปรับระดับความสูงต่ำของตัวรถได้ตามสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะต้องหลบหลีกสิ่งกีดขวาง หรือเข้าประจำการในพื้นที่ต่ำระบบนี้ก็สามารถรองรับได้อย่างยอดเยี่ยม ในส่วนของอาวุธสกอร์เปียน สองพันยี่สิบหก มาพร้อมปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบไร้แรงสะท้อน Low Recoil Gun ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับแพลตฟอร์มน้ำหนักเบา ยิงได้ทั้งกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนเจาะเกราะแบบ ฮีท และ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และป้อมปืนควบคุมระยะไกลติดตั้งบนหลังคาสำหรับป้องกันภัยทางอากาศหรือการโจมตีจากทหารราบ เทคโนโลยีภายในสกอร์เปียนก็จัดเต็มไม่แพ้ภายนอกด้วยระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติแบบดิจิทัลที่สามารถตรวจจับเป้าหมาย เคลื่อนที่พร้อมคำนวณวิถีและยิงได้ภายในไม่กี่วินาที มีระบบกล้องภาพร้อนกล้องกลางคืนและเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้พลขับและพลยิงสามารถมองเห็นในทุกสภาพแสง และยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการแบบเรียลไทม์ทำให้การประสานงานในสนามรบมีประสิทธิภาพสูงสุด สิ่งที่น่าสนใจคือสกอร์เปียนรุ่นใหม่นี้ยังรองรับการปฏิบัติภารกิจร่วมกับโดรนลาดตระเวนไร้คนขับ โดยสามารถควบคุมโดรนจากในตัวรถ เพื่อใช้ตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงหรือค้นหาเป้าหมายก่อนที่รถถังจะเข้าโจมตีจริง ซึ่งเป็นการเพิ่มศักยภาพในการรบอย่างชัดเจน และลดความเสี่ยงต่อพลประจำรถ ภายในห้องโดยสารของสกอร์เปียน สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของลูกเรือเป็นหลัก ด้วยเก้าอี้กันแรงกระแทกระบบปรับอากาศและจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถแสดงข้อมูลยุทธวิธี ระบบนำทางและการควบคุมอาวุธได้จากจุดเดียว ซึ่งช่วยให้การทำงานเป็นทีมมีความลื่นไหลและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าจับตาคือความสามารถในการเคลื่อนย้ายทางอากาศสกอร์เปียน สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้สามารถบรรทุกขึ้นเครื่องบินลำเลียง ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ได้อย่างสบายทำให้สามารถนำส่งไปยังพื้นที่ปฏิบัติการได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นในภารกิจรบฉับพลันหรือการส่งกำลังบำรุง การที่สกอร์เปียน สองพันยี่สิบหก สามารถรวมเอาความเร็วความคล่องตัวความแรงและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมาไว้ในรถถังเบาทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งในยุคสงครามที่เคลื่อนที่รวดเร็วและต้องการข้อมูลแบบเรียลไทม์ การพัฒนาในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการฟื้นคืนชีพของรถถังในตำนาน แต่เป็นการสร้างนิยามใหม่ให้กับอนาคตของยานเกราะเบาโดยแท้จริง สำหรับประเทศไทยเองสกอร์เปียนเคยเป็นกำลังหลักของทหารไทยในอดีต หากมีโอกาสได้นำเข้ารุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็อาจเป็นก้าวสำคัญในการปรับปรุงขีดความสามารถของกองทัพให้ตอบโจทย์ยุทธวิธีในอนาคตได้มากขึ้น ทั้งในด้านการป้องกันประเทศ และการช่วยเหลือในภัยพิบัติทั้งหมดนี้ คือภาพรวมของสกอร์เปียนรุ่นใหม่ ปี สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนรอคอย รถถัง ที่รวมความคล่องตัวความแม่นยำ และเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว หวังว่าข้อมูลนี้จะทำให้ทุกคนเห็นภาพว่า อนาคตของรถถังเบาจะไปในทิศทางใด หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องออโต้ไทยไดรฟ์ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ